อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เก้าโมงเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปดสิงหาคมหกหกค่ะพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งกวางจ้าเฮา มื้อนี้บ่ได้ปล่อยเพิ่นได้ค่ะเก็บแล้วค่ะ ตอนเช้ามาก็เก็บแล้ว เอาอาหารคนมาให้เพิ่นนะคะแล้วก็ รอเพิ่นเข้าคอกนะคะไปลูกไป อืม เอาอาหารคนอาหารง่วนละจ้ะมาให้เพิ่น รอเพิ่นเข้าคอก มาแล้วจ้า Good morning อันยองฮาซิโย <laughs> มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเด็กหน่อยถากินยาด้วยค่ะพอเพิ่นตัดไถแล้วกำลังจะเอามาจ้ะ กำลังจะเอามา พี่น้องคะอดัมฟาร์มเฮาเลี้ยงสองสายพันธุ์ด้วยค่ะ ก็จะมี กวางรูซ่าลอยโตน้อยจักน้อยเนาะค่ะโตน้อยจักน้อยสูงประมาณเก้าสิบเซน อันนี้ก็จะเป็นกวางรูซ่าเลือดลูกผสมกวางมาจ้ะ ใหญ่ขึ้นมาอีกสิบยี่สิบเซนเนาะค่ะ ต่างกันสิบยี่สิบเซน รูซ่าลูกผสมกวางมาเขาก็มีพอพันธุ์แล้วก็ ตัวนั้นตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นสาม เป็นสี่เนาะค่ะ กับลูกเพิ่นเนาะค่ะ ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นอีกใหญ่ไล่กันอยู่เนาะค่ะ ลูกเพิ่นก็สิใหญ่ไล่กันตามกันมาพี่น้องคะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกด กระดิ่งให้ก่อนแน่จ้ะกดไลค์กดแชร์ช่วยดันช่องด้วยนะคะฝากช่องด้วย ให้มีผู้ติดตามเยอะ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 เลยจ้า จ้ะเพื่อจะเป็นแนวทางสร้างรายได้ให้ แก่ฟาร์มใดนะคะเขาเลี้ยงหลายอย่าง ให้ลูกให้หลาน อุ้งอิงหน่อยค่ะพี่น้องค่ะสี่เดือนกับอีกสี่มือค่ะนี่ ร้อย ร้อยยี่สิบสี่มือ อุ้งอิงน้อย สี่เดือนกว่า พารวยไปไหนพารวยเร่งดีๆก่อนค่ะ เพิ่นเริ่มใหญ่ ใส่อายเพิ่นแล้วเนาะค่ะพารวย พารวยนี่เด็กค่ะนี่เด็กนี่เด็กนี่เด็ก นี่เด็กค่ะนี่ละค่ะว่าไม่นี่ละค่ะ อุ้งอิงร้อยยี่สิบสี่วันพารวยร้อยหกสิบเจ็ดวันหาเดือนกว่าจ้าพารวย นะคะ
ไหน
นี่ นันหยามาแล้ว ย่ามาแล้วมื้อนี้ได้หยายังคะ
ดูสิ
รูซี่มาเด้อลูกอย่าออกไปเด้อ
ลูซี่ลูซี่นี่
รูซี่ค่ะรูซี่
น้ำท่วมเบิด เดี๋ยวเป้งออกอยู่
รูซี่นี่บ่บ่มักน้ำท่วมเด้อค่ะพี่น้องชอบชอบน้ำอยู่แต่ว่าบ่ชอบน้ำขัง ขังจักมือตายค่ะ
นี่ละ
<laughs>
ลูซี่กับหญ้าเขานก ปนกัน
ปนกัน
อีเดตัดเพงโกล่าให้อีกที่ดอกจักหน่อย เพงโกล่าก็ท่วมน้ำตัดยากขึ้นกันนะ พี่น้องแมว
พี่น้องเพิ่นมักให้ทายเป็นกลุ่มจังสี่นะคะเพิ่นว่ามันจะงามเพิ่นว่าค่ะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป
ฝากช่องอดัมฟาร์มด้วย กดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเนาะ เขาก็นี่ เขางอกเขาปงเขารุดเท่ากับสิทายให้เบิ่งเนาะค่ะเฮ็ดคลิปคลิปไปนะคะ คลิปเก่าก็เคยเฮ็ดอยู่ค่ะเที่ยวหนึ่งเพิ่นรุดไปแล้วเที่ยวหนึ่งนะคะ เขาพอพันธุ์นี่ค่ะไม่นิยมตัดเขานะคะ บัดที่นี้เขาก็จะสลัดเขาเองทุกปีค่ะปีละ ปีละครั้งนะคะ สลัดเขาบ่โดนเขาเจ้ากะงอกใหม่นะคะงอกใหม่คือโบนี่แหละพี่น้อง คือเฮาผูกโบให้ลูกให้หลานนี่ล่ะ ป้องน้อยอยู่ตะหักตะหักค่ะเขางอกใหม่ ตัวมันสิยาวเป็นอย่างสีเนาะค่ะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาได้ค่ะเขากวางก็ได้ ใครอยากได้เขากวางอยากได้กวางก็คอมเมนต์มาหรือโทรมาที่อดัมฟาร์มตั้งอยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เบอร์โทรศูนย์เก้าหกสามเก้าห้า หกห้าห้าหนึ่งค่ะ พอเพิ่นสิไปหาหญ้าให้อีกค่ะ แค่นี้ไม่พออีกอัดเยอะๆเลย <laughs> อัดเยอะๆเลย โทรมาได้จ้าพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นนะคะอดัมฟาร์มเองก็เป็นฟาร์มน้องใหม่ค่ะพี่น้องคะยินดีรับฟังคำแนะนำความคิดเห็นจากฟาร์มรุ่นพี่นะคะ ที่เพิ่นเคยเลี้ยงเคย เกลือมาก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ของเฮากะ ยังเป็นน้ำบ่ทันเต็มแก้วเด้อค่ะ <laughs> อดัมฟาร์มยังต้องการคำแนะนำอีกเยอะเลยค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าสิ่งใดที่รู้แล้วพี่น้องอยากรู้กะ คอมเมนต์ถามมาได้เนาะค่ะอดัมฟาร์มก็ยินดีค่ะที่จะตอบที่จะแลกเปลี่ยนพูดคุยประสบการณ์ในการเลี้ยงกวางกันเนาะจ้ะ พี่น้องบ่ต้องย่านเด้อค่ะว่าเลี้ยงกวางแล้วจะเอาไปขายที่ไหนนะคะ ออกจากเฮาไปนี่เฮามีประกันรับซื้อ ลูกคืนตัวละหมื่นนะคะอย่างต่ำนะคะ ตัวละ หมื่นนะคะ อืม เพราะว่าทางเราเป็นวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางนะคะ วิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวาง กวางเฮ้านี่ไปหลายจังหวัดเลยเด้อค่ะพี่น้อง ไปทางเหนือก็มีไปทางอีสานนำกันก็หลายเนาะค่ะ หลายจังหวัดแล้ว พี่น้องที่เพิ่นทำงานอยู่ทางไกล ต่างประเทศเกาหลีเกาหลีเพิ่นก็โทรมาอยู่เด้จ้ะ เพิ่นก็หมายถึงว่าคุยแล้วก็ซื้อให้ญาติเลี้ยงจังซี่เนาะค่ะก็หลายคือกันนะคะ พี่น้องบ่ต้องย่านว่าหม่องนี้มันจะแพงเลยค่ะ เฮาก็มีตั้งแต่ราคาหมื่นกว่าคือกันค่ะแม่สาวเนาะค่ะ หมื่นหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแปดสองหมื่นห้าพอพันแม่พันพร้อมผสมสองหมื่นห้าเนาะค่ะ อาจจะติดลูกในท้องไปแล้วจังซี่เนาะค่ะก็ถือว่าเฮาโชคดีไปนำนะคะแล้วกวางนี่ก็ กวางนี่ก็ท้องเจ็ดเดือนเนาะจ้ะท้องเจ็ดเดือน โดยประมาณ ตัวผู้จะมีสีเข้มกว่าตัวเมียนะคะ ตาเอ กวางนี่จะมีไอ้เคลื่อนไว้อย่าง สีเต่าเนาะค่ะเพิ่นสามารถให้ไอ้ ลูกโตอื่นมาดูดนมเพิ่นได้นำเลยจ้ะ ลูกโตอื่นมาดูดนมเพิ่นได้นำ ก็ไว้ขันแม่น ขันแม่นงัวขันแม่น แพะนี่ถือเตะค่ะ มาดูดนม บ่แม่นแม่เจ้าของนะคะแต่ว่ากวางสามารถจ้ะ สามารถให้ลูกของโตอื่นมาดูดนมได้เฉยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรแล้วนะคะก็ขอบคุณที่รับชมได้หลายด้วยค่ะพี่น้องแล้วก็ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ